ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยคณะกรรมการชุมชนของเทศบาลฉบับที่สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมได้นำเอา ในเรื่องของระเบียบว่าด้วยคณะกรรมการชุมชนของเทศบาลฉบับที่สองมาพูดคุยกันนะครับ ซึ่งเขาได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วก็มีผลบังคับใช้ตั้งแต่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปนะครับ ในสาระสำคัญอยู่ในมาตราที่สาม เขามีการแก้ไขนะครับ ยกเลิกข้อความในข้อห้า และก็ให้ใช้ความต่อไปนี้นะครับ ข้อห้า ก็คือในเขตเทศบาลใดเนี่ย หากเทศบาลเห็นเป็นการสมควรจะตั้งเป็นชุมชนก็ได้ โดยทำเป็นประกาศเทศบาล ในประกาศนั้นเนี่ยก็ให้ระบุชื่อชุมชนและบริเวณพื้นที่หรือชุมชนด้วย ทั้งนี้การจัดตั้งชุมชนเนี่ยให้คำนึงถึงความหนาแน่นของประชาชน ซึ่งประกอบไปด้วย ให้คำนึงถึงความหนาแน่นของประชาชนประกอบด้วยนะครับ โดยอาจจะยึดตามแนวเขตการปกครองหมู่บ้านเดิมก่อนการจัดตั้งหรือการยกฐานะเทศบาลก็ได้นะครับ ต่อมาในข้อที่สี่เนี่ยเขาให้เพิ่มความต่อไปนี้เป็นวรรคสามของข้อหกแห่งระเบียบ กระทรวงมหาดไทยว่าด้วยคณะกรรมการชุมชนของเทศบาล พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็คือกรรมการในคณะกรรมการชุมชนเนี่ยมีสิทธิ์ได้รับค่าตอบแทนเป็นรายเดือนนะครับ โดยให้ได้รับเฉพาะในเดือนที่ได้เข้าร่วมประชุม ทั้งนี้การจ่ายค่าตอบแทนให้เป็นไปตามบัญชีอัตราค่าตอบแทนแนบท้ายระเบียบนี้ ซึ่งให้คำนึงถึงฐานะทางการเงินการคลังประกอบด้วย เพราะฉะนั้นกรรมการ คณะกรรมการชุมชนเนี่ยมีสิทธิ์ได้รับค่าตอบแทนเป็นรายเดือนนะครับ แต่ให้ได้เฉพาะในเดือนที่มีการเข้าร่วมประชุม ทีนี้ อัตราค่าตอบแทน เป็นอย่างไรนะครับ บัญชีค่าตอบแทนคณะกรรมการชุมชนของเทศบาล แนบท้าย ระเบียบฉบับที่สอง พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนี้นะครับ ขึ้นอยู่กับเกณฑ์รายได้นะครับ ถ้ารายได้ของเทศบาลเนี่ยเกิน หนึ่งร้อย ล้านบาท อัตราค่าตอบแทนประธานอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท กรรมการ หนึ่งพัน บาท ถ้าเกิน ห้าสิบ ล้านถึง หนึ่งร้อย ล้าน ประธานได้รับ หนึ่งพัน บาท กรรมการ แปดร้อย บาท ถ้าไม่เกิน ห้าสิบ ล้าน ประธานได้รับ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท กรรมการ หกร้อย บาท ตรงนี้คือบัญชีอัตราค่าตอบแทนคณะกรรมการชุมชนของเทศบาลนะครับ ซึ่งการจะได้รับค่าตอบแทนเนี่ยเขากำหนดเอาไว้ในระเบียบก็คือ เอ่อ ให้ เป็นรายเดือน และในเดือนที่เข้าร่วมประชุมนะครับ เฉพาะในเดือนที่เข้าร่วมประชุมเท่านั้นนะครับ